สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
วันนี้มาเจอกันนะคะ ในหน่วยใหม่นะคะ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันในหน่วยอะไรคะคุณนุช
ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราเรียนรู้กันในหน่วย การชั่งตวงวัดค่ะเด็กๆ ในเรื่องอะไรคะครูอ้อม
ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ เรื่องที่คุณครูอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของการชั่งตวงวัดค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เราไปขยับร่างกายกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวยาวซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวยาวซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ
ต่อไปนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูมีคลิปนิทานสั้นๆค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนรักสามตัวก็คือมีนา มานีและอารีค่ะทั้งสามตัวนะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักความหมายของการวัดการชั่งและการตวงค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
การวัดความยาว การชั่ง และการตวง วัดความยาว หนึ่ง สอง สาม อ้าว ทำไมไม่เท่ากันล่ะ เราบอกให้เอาไม้ยาวห้าคืบมานี่นา ผมก็เอามาตามที่บอกนะ ดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ไงเป๊ะเลย ห้าคืบของผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ไง ไม้เราก็ยาวห้าคืบ ไม้ของมาลีก็ยาวห้าคืบนะ แต่คุณพ่อวัดให้ ก็เลยเป็นห้าคืบของคุณพ่อ ห้าคืบของแต่ละคนเนี่ย ยาวไม่เท่ากันหรอกเหรอ
น้องๆครับ เครื่องมือวัดความยาวอย่าง นิ้วมือ ศอก ดินสอ หรือคลิปหนีบกระดาษ เป็นเครื่องมือวัดความยาวที่มีหน่วยวัดความยาวไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาได้ อย่างในกรณีที่เกิดขึ้นกับอารี มีนา และมาลี อย่างที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่
แล้วจะใช้อะไรวัดดีล่ะ
ไม้บรรทัด สายวัด ไม้เมตร และตลับเมตร
ไม้ของผมยาวห้าสิบเซนติเมตรครับ ไม้ของเรายาวสี่สิบเซนติเมตร ไม้บรรทัดของมาลีสั้นกว่าไม้ที่มาลีมี มาลีเลยใช้ไม้เมตร ไม้ของมาลียาวเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร เอ๊ ถ้าผมใช้ไม้บรรทัดของมาลีวัดไม้ของผม มันจะยาวเท่าเดิมไหมครับ แล้วถ้าใช้สายวัดวัดจะได้ความยาวเท่าเดิมไหม มาลองกันเถอะ ได้ห้าสิบเซนติเมตรเท่าเดิมครับ เราใช้สายวัดไม้ของเราก็ยาวเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเท่าเดิม ไม้ของเราก็ยาวเท่าเดิม สี่สิบ เซนติเมตร งั้นเซนติเมตรก็เป็นหน่วยวัดที่ได้มาตรฐานจริงๆด้วย
เด็กๆเห็นในคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าวิธีการวัดมีเครื่องมือตั้งหลายชนิดค่ะเด็กๆ
และการวัดนะคะทำให้เราเข้าใจตรงกันค่ะ เพราะว่าเราใช้หน่วยวัดเดียวกัน โดยที่เราจะมีเครื่องมือในการวัด ต่างๆ อย่างในคลิปที่เด็กๆเห็นนะคะ
ค่ะ แล้วต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะไปดูการชั่งค่ะ
เครื่องชั่งน้ำหนัก มาลีไม่กินขนมเหรอครับ มาลีก็อยากกินนะ แต่ตอนพ่ออุ้ม พ่อบอกมาลีหนักขึ้นอีกหน่อย พ่อจะอุ้มมาลีไม่ไหว พ่อเรายังอุ้มเราได้อยู่ งั้นเราก็หนักน้อยกว่ามาลีเหรอ ผมหนักกว่ามาลีแน่ๆครับ แต่ ผมไม่ชอบให้ใครอุ้มนะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครหนักกว่ากัน
อารี มีนา และมาลี สามารถรู้น้ำหนักของตัวเองจากการใช้เครื่องชั่งครับ และภาพที่เห็นคือเครื่องชั่งแบบต่างๆ
อารีหนัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม กิโลกรัม ตาเราบ้าง เย่เย่ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม มาลีหนัก สิบเก้า กิโลกรัม มาลีเบาที่สุดจริงๆด้วย งั้นมาลีก็ควรจะกินให้เยอะขึ้น โอ้โห มีผลไม้เยอะแยะเลย กินอะไรก่อนดีนะ อะไรหนักที่สุดก็กินอันนั้นก่อนดีไหมครับ เอาสิ มาชั่งกันเถอะ แตงโมหนัก หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีด มะละกอลูกนี้หนัก หนึ่งกิโลกรัม สองขีด ลูกนี้หนัก หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีด งั้นมะละกอลูกที่มีนาชั่งก็หนักกว่าที่ผมชั่งครับ
เห็นไหมนะคะเด็กๆว่าการชั่งนะคะทำให้เราทราบน้ำหนักทำให้เราทราบน้ำหนักหนักเบาของตัวเอง แล้วเรายังสามารถที่จะทราบถึงน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตดำรงชีวิตประจำวันของเรา เช่นถ้าเด็กๆไปตลาดนะคะ เด็กๆไปซื้อผลไม้หรือซื้ออาหาร แม่ค้าก็จะใช้เครื่องชั่งในการชั่งน้ำหนัก เราก็จะทราบน้ำหนักที่เราต้องการซื้อสินค้าค่ะ
ค่ะ แล้วยังทราบน้ำหนักของตัวเองด้วยนะคะว่า เอ๊ะ เราอ้วนเกินไปหรือเปล่า น้ำหนักเรามากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งน้ำหนักตัวของเด็กๆนะคะ มากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะครูอ้อม
ใช่ค่ะ
เราจะต้องมีน้ำหนักตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆ เราไปดูคลิปวิดีโอคลิปที่สามกันค่ะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตวงค่ะ เอ๊ะ เป็นยังไง เราไปดูกันเลยนะคะ
การตวง อารีกับมีนาเนี่ยช้าจังเลย ให้ไปตวงถั่วเขียวคนละสามแก้วแค่นี้เอง มาลีรอตั้งนานแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ ถั่วเขียวสามแก้วตามที่ขอ อืม ตวงมาซะพูนเลย อารี โอ้ย ผมกลัวไม่พอนะครับ คุณแม่บอกมาลีว่าเวลาตวงของไม่ต้องตวงมาจนพูน แต่ให้ตวงให้ได้ระดับเดียวกับภาชนะ แต่เฮ้ยมาแล้ว แก้วใบใหญ่กว่าจะตวงเสร็จเลยนานหน่อย โอ้ย แก้วของอารีกับมีนาคนละขนาดกันเลยนี่นา มาลีไม่รู้ว่าต้องใส่น้ำตาลกับน้ำเท่าไหร่ งงไปหมดแล้ว แต่เราเอามาสามแก้วอย่างที่บอกเลยนะ ของผมก็สามแก้วตามที่ขอนะครับ เฮ้ย ทำไมเป็นสามแก้วที่ไม่เท่ากันเลยล่ะ มีหน่วยการตวงที่เป็นมาตรฐานบ้างไหมเนี่ย
มีสิครับมาลี ภาชนะที่มีหน่วยมาตรฐานได้แก่ ถังลิตร กระบอกตวง ถ้วยตวง ช้อนตวง
ตามสูตรก็คือ ถั่วเขียวสามถ้วยตวง น้ำตาลห้าช้อนตวง น้ำเปล่าสองลิตร ก่อนอื่นมาลีต้องจุดไฟเตาแก๊สก่อน เฮ้ย จุดไฟสิ มาลี เออ มาลีจุดไฟไม่เป็นนะจ๊ะ อ้าว เราก็จุดไฟไม่เป็น มาลีให้คุณแม่จุดให้ตลอดเลย คุณแม่ก็ไม่อนุญาตให้ผมจุดไฟเอง ต้องมีคุณแม่หรือคุณพ่ออยู่ด้วยตลอดเลยครับ งั้นพวกเราก็ทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลไม่ได้นะสิ โอ
โอ้
้
ถึงจะทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลไม่ได้ แต่อารี มีนา และมาลี ก็ได้เรียนรู้การวัดความจุ หรือปริมาตร น้องๆปรบมือเป็นกำลังใจให้กับอารี มีนา และมาลีกันหน่อยครับ
ในคลิปที่จบไปแล้วนะคะ เพื่อนรักทั้งสามตัว เขาได้ทำกิจกรรมทำอาหารใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็เขาก็ใช้การตวงในการที่จะมาวัดสัดส่วนของส่วนผสมของอาหารที่เขากำลังจะทำ การตวงนะคะ เป็นการหาค่าของปริมาณของสัดส่วนของสิ่งที่เราต้องการค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะเด็กๆเรามักที่จะใช้การตวงในการทำอาหารและการทำขนมต่างๆค่ะ
แล้วการวัดล่ะคะครูอ้อม
ค่ะ การวัดนะคะ เป็นการหาค่าความยาว ความสูง และระยะใกล้ไกลค่ะเด็กๆ
ค่ะ ซึ่งการชั่งการตวงการวัดนะคะเด็กๆ เด็กๆมีความจำเป็นจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆไปวัดต้นไม้ที่อยู่ภายในบ้านของเด็กๆค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ มีเชือกหรือว่าริบบิ้นนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะเด็กๆ เราจะทำยังไงกันต่อไปคะครูอ้อม
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆจะต้องใช้เชือกหรือว่าริบบิ้นที่บ้านที่เด็กๆมีนะคะ ไปเลือกต้นไม้ที่อยู่รอบๆบ้านตัวเองหนึ่งต้นค่ะ เด็กๆอยากวัดต้นไหนเด็กๆไปเลือกนะคะ เสร็จแล้วใช้เชือกหรือริบบิ้นนะคะ ไปรอบวัดรอบต้น รอบลำต้นของต้นไม้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆวัดต้นไม้แล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษค่ะ แล้วเด็กๆวาดรูปต้นไม้ที่เราวัดนะคะ ลงไปในกระดาษค่ะ ระบายสีให้สวยงาม พร้อมทั้งเขียนตัวเลขที่เราวัดได้ใส่ลงไปในกระดาษด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวัดกันเลยค่ะ ตามคุณนุชกับครูอ้อมลงไปเลยนะคะต่อไปคุณครูจะชวนเด็กๆไปเล่นเสรีที่บ้านกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราจะมาลองเล่นกันค่ะว่าในน้ำหนึ่งขวดของเรานะคะ เราจะสามารถตวงได้กี่ถ้วย คุณครูมีทั้งหมดสองถ้วยนะคะ เด็กๆค่อยๆรินน้ำลงไปในถ้วย จนเต็มนะคะ หนึ่งถ้วยแล้วค่ะ ถ้วยที่สองนะคะ เด็กๆค่อยๆรินนะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำหนึ่งขวดเมื่อเราเทลงไปในถ้วยนะคะ เราจะได้เต็มถ้วยสองถ้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าในน้ำหนึ่งถ้วยนะคะ เมื่อเราใช้ช้อนค่ะ นี่เรียกว่าช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเราใช้ช้อนโต๊ะตักน้ำในถ้วยนะคะ จะได้เท่ากับกี่ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ เด็กๆค่อยๆตักนะคะ ให้น้ำเต็มถ้วย ให้น้ำเต็มช้อนค่ะแบบนี้ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ช่วยคุณนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และยี่สิบห้าค่ะ แสดงว่าในน้ำที่เราใส่ไปหนึ่งถ้วยนะคะ จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ช้อนโต๊ะค่ะเด็กๆ เด็กๆนะคะ ไปทดลองเล่นที่บ้านดูนะคะ
กิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะพากันไปทำกิจกรรมกระโดดแล้ววัดค่ะ อุปกรณ์นะคะจะมีไม้บรรทัดอย่างเดียวนะคะเด็กๆ อยากรู้หรือยังว่าทำยังไง ถ้าพร้อมแล้วตามครูนุชกับครูอ้อมไปเลยค่ะ
เราลองมาวัดดูนะคะว่าพี่หวายจะกระโดดได้ความยาวกี่ไม้บรรทัดค่ะ หนึ่ง สอง ได้เท่ากับสองไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆลองไปกระโดดแล้วลองวัดดูนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เราไปเล่นเกมกันดีกว่านะคะ วันนี้ครูอ้อมมีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่นคะ
วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆเล่นเกมทายเสียงอะไรเอ่ยค่ะเด็กๆ เป็นการฝึกการจำแนกเสียงนะคะ ให้เด็กๆฝึกการใช้ประสาทสัมผัสหูค่ะ แล้วให้เด็กๆลองทายดูว่าเสียงที่ได้ฟังเป็นเสียงของอะไรค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่วีจะพาน้องๆมาเล่นเกม เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยนะครับ มาทดสอบความรู้ของน้องๆว่ารู้จักเสียงเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ผมพร้อมแล้วลุย ข้อที่หนึ่งนะครับ เสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับ ผมให้เวลาคิดห้าวินาที เฉลยนะครับผม เฉลยก็คือเสียงของคนวิ่ง คำตอบก็คือข้อกอไก่ ข้อที่สองหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือข้อคอควายนะครับผม เสียงของน้ำตก ข้อที่สามเฉลยนะครับ คำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของฟ้าร้อง ข้อที่สี่หมดเวลานะครับผม เฉลยก็คือข้อคอควายนะครับ เป็นเสียงของคนปรบมือ ข้อที่ห้า เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของคลื่นทะเล ข้อที่หก หมดเวลานะครับคำตอบก็คือข้อคอควายเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้คือเสียงของนกหวีด ข้อที่เจ็ด และคำตอบก็คือข้อกอไก่นะครับผมเป็นเสียงของคนหัวเราะ ข้อที่แปด หมดเวลานะครับเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของรถมอเตอร์ไซค์ ข้อที่เก้า หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับผมเสียงของเฮลิคอปเตอร์ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบ หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของวิทยุ
ในวันนี้นะคะเด็กๆเราก็ได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆในหน่วยชั่งตวงวัดนะคะในวันต่อไปเด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมกับคุณครูท่านอื่นๆนะคะและเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูอ้อมและคุณครูนุชในหน่วยต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ